Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
ฮีกับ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 
The strong survive, and the weak perish.
เอาโอ้ยมัน skill ไปทางนู้นเนี่ย ปวดหัวว่ะ
เวทอีกแล้ว เวทอีกแล้ว
เวทกันทุกเกมครับเวทกันทุกเกม เวทพลาดทุกเกมปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้มาดีว่ะ รอบนี้มาดีว่ะ
เรามีเวทได้ นี่ต้องเดินอย่างกับมวยคนนี้นี่ อย่างกับทีมนี่ โบ๊ะหน้าเข้าไปทีดิ โบ๊ะไปอีกทีดิ
กูลองไปกลาง
โอ้ยปากอ่ะเฮ้ยตีมี่ตาย
กูลองไปเฮ้ย เฮ้ยกูไปไม่ทันนะน่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย ต้องทันต้องทัน
โอ้ยเฮีย
นี่เอาเลยพี่ ไปทีครับ โดนไหมโดน
ทำไมกูวิ่งขึ้นมาบนเลยวะน่ะ
Face your darkest desires.
ไม่พร้อมนะยี่สิบวิ
ไม่เล่นไม่เล่นนี่ มาส่องกระจกให้เฉย
Be enveloped in darkness. Be enveloped in darkness.
คีร่าไปฟาร์มบู บนขึ้นไป ก็เล็กก็เล็กพี่
เออ
ปลายดาบ
โอ้ยเฮียติดคลิปไปไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ ถึงไปได้มันก็มีเกียร์
โอ้
ไปพี่พี่พี่ก็ถอยพี่ก็ถอย
ย ไม่ได้ไม่ได้สู้แล้วกูอ่ะโคตรแรงเลยกูมาดิไอสัตว์ฮะ
โอ้
ฮะไอ้เฮียเอาดิเอาดิไอ้เฮีย
เออยังมา
เอาดิไปไหนอ่ะ
อันนี้อันนี้
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะฮะ ฮะ ฮะไอ้เฮียเอ้ย
อะไรเนี่ย
ตัวเมนอ่ะรู้จักป่ะฮะวิก
ผมผมตายคนเดียวอีกแล้ว ทุกไฟ
กูกูหันไปสวนใครไม่รู้เป็นช่องเลย แรงขนาดนั้นเลยวะคุณอ่ะ เจอพี่ม้ากูเข้าไป
ไม่ต้องเป็นปาฏิหาริย์ มาดูดมา ดูดเกาะสามารถเรียกว่าดูดเกาะ มันขึ้นไปฟาร์มแดง ผมขึ้นไปช่วยคาเฟนี่นะคาเฟนี่โดนกัก
ไปเลยไปเลย
ข้างบนไม่มีอะไร ทีมี่ลงล่างเวเลส
Defeated.
อายาอยู่กลาง
Your team has destroyed a tower.
คาเฟนี่ไปบนเลยพี่
ไปไหนล่ะไอ้เหี้ย กุบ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 
โบ๊ะเข้าไปดิ
ฮะจะเอาอีกคนปะล่ะ
ไปไหนไปไหนพี่ไปไหนไปไหน
ฮะจะเอาอีกคนปะล่ะฮะ ฮะจะเอาอีกคนปะล่ะกูถามแค่นี้
ได้บนได้บนได้บน พี่เช
เอาเอากันดิโหคนเยอะแยะกู ต้องใช้กูอีกเหรอ
เราจะไฟกันแล้ว ทำไมไม่ตีป้อมก่อน โอ้เดี๋ยวไม่ถึง
อุ้ย
เฮ้ยมันเอาไปไหนโอ้โห
มันกดแข็ง
ตัวหนึ่งได้ปะ
มา มันเกิดเกิดฟัน โอ้กูตาย
ความคิดถึง ไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์
กูตาย
เพียงแค่สายลมผ่า น
มึงว่ามากูเดือดป่ะ
ส่วนคนที่อยู่ทางนี้
ไม่ต้อง
ไม่ต้องห่วง ฉันจะดูแลเธอเองอย่างดี
อย่างนั้นเลยอ่ะ มึงว่ามากูโหดมากกูถามแค่เนี้ย
ต้องชนะก่อนถึงจะชมว่าโหด
กูไม่เล่นแล้วอ่ะกูไม่แกงแล้ว
ก็ไม่โหดทั้งนั้นถ้าจะโหดต้องแข็ง
เฮ้ยเหี้ยคาเฟนี่รวยกูได้ไงวะ
ตอนนี้ผมเล่น timing เดียวกับพี่แล้วเนี่ย โบ๊ะเข้าไปโบ๊ะหน้าไป กลับมาหลังหน่อย นี่ฟันไปที
skill ว่าวไปแล้ว กู skill ว่าวนะ เพื่อน
โอ้ยสับแล้วสับสับสับอย่างนี้สับ ล็อกหลบล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกหน้าล็อกหลังหลบแบบดิจิตอลหลบซ้ายหลบขวาหลบแบบคนชุบชับชึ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 บ
ซึบซึบซึบแอะ ถ้าว่าวแล้วก็ต้องไปแบบกูอะ
เงินไม่ห่าง
ยังไม่หายกันเนี่ยกูทำตั้งนาน
ไม่ห่าง
ทำไมครับเนี่ยมันไม่ห่างครับ
พอมีคนไปถูกชัดดาวโอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว
เฮ้ยเฟอร์เรนทำสร้างวะ
นี่เหรอ นี่ทับหัวไปดิ นี่เลย นี่กับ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  อืม
พอใจยังพอใจยังฮะไอ้บิ๊ก
มีป้อมแดงด้วย
ฮะ
นี่กับกับแล้วตาหน้าผมฟาร์มให้บ้างปะล่ะ
โอ้
กับกับนี่กับกับ ติ๊กกับตับ ทำไมไม่ตีป้อมอ่ะ
กลัว
ไม่ไม่ไม่เขาเป็นนี่
An enemy has been defeated.
นี่ไง จบแม่งซะเลย พี่ผมจบเลยนะ
จบไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ผมจะฝืน โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เออเบื่อจริงเลย
อันนี้ผิด อู้ หลบแล้วกลับไปฟันต่อแล้วหลบใหม่ฟ
ป้อมได้เหรอวะป้อมได้ก็ได้วะ
ู โบะ ไม่ได้แล้ว
Your darkest desires.
โบะ มันแน่มีกระตุก นี่ไงนี่ไง
ว่าไปเอา
นี่ไง ไม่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 ต้องไม่ตายนะต้องไม่ตายต้องไม่ตาย ปึ๊บ จบแล้วเห็นไหม
โอ้แล้วกูยังจะตายอีกไอ้สัตว์
โอ้ย เฮ้ยไอ้นี่มัน โอ้เยอะว่ะ
สวัสดีครับ ไหนอะจบยังอะ
นี่ไง นี่ไงมันไม่จบไม่จบเหรอ อีมาหลอดผมเดือดปะพี่ว่ามาหลอดผมเดือดปะ
คีระมันแพ้หมาเว้ย
พี่ว่ามาหลอดผมเดือดปะล่ะ
มึงว่าคีระแพ้หมาป่ะ
ผมว่า ผมเดือดอะ
มึงว่าคีระแพ้หมาป่ะ
ผมว่าผมเดือดมาก
เฮ้ยใครได้พีพีแย่กูไปวะไอ้สัตว์กูตายตัวตายแน่เลย
ผมเดือด
โอ้หมากูอย่างโหดเลย
โคตรโหดเลยมาหลอด
โอ้ย
โอ้โห เอ็ม วี พี แม่ง
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหยเจ็ดชนิดบรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพคามิโลซานเอ็ม
เขาบอกขอบคุณครับใครที่เข้ามาดูคลิปเชเชขอบคุณมากนะครับในช่องเบคอน Cherie แล้วก็อย่าลืมฝากกดให้เชด้วย subscribe like share กดให้ด้วยขอบคุณครับไป